เดี๋ยวมาอีก
เอาน้อย ออก
แม่ออกช้า
เออ ไม่เป็นไรหรอก
เออให้
โอ้
อ่ะจับคน
ให้ไปให้ไป
โอ้น้อย ออก
อ้าว แม่ได้ก่อนอ๋อแม่
แม่ได้ก่อน
เอาแม่ได้ก่อน
จุ่มไหนดี จับจีมะเขือเปราะตอนนี้นะอันนี้นะอย่าผมยกให้โอเคนะ
ยี่เฮ้ย ช้า เอาใหม่
เฮ้ยจุ่มดูอ่ะ
นี้ดีกว่า
ที่ไปไปไปอืมได้สีอะไรด้วย
เฮ้ย
อืม
สวยอ่ะ
อยากได้
เย้
แกะ
ได้สีนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อยากสดสีนี้ยัง
น่ารักอะกับสีชมพูอะไม่ดูการ์ดเหรอ
มีดูอ่ะจะดูทำไมอ่ะ
เอา คงไม่ต้องดูการ์ดค่ะ
เออ
อ้าวของหนูไปไหน
อ่ะ
โอ้โหได้ได้ทำไมไม่อยากได้สีไหนอ่ะ
ไม่อยากได้สีชมพู
ก็ถ้าสีชมพูออกที่ผมเนี่ย
อ้าว บูมันมีสองตัวสีนี้มีสองตัวนี่
ไม่ใช่ แม่มันคนละสีเลย ดูดี
ไม่ได้สีนี้
ก็ เฮ้ย
ๆแม่ได้สีเทาไหมอ่ะ
เปิดนี้
เออ ต่อแล้วขายต่อ
อืม
ถ้าไม่ขายต่อก็ไม่ต้องแกะอย่างนั้น
ไปเลยนะครับ
อ้า
ว่าแล้วสีชมพู
สีชมพู ต่อมีแล้วเหรอ
ใช่ตัวนี้เรามีแล้วโอ
เฮ้ยแรก
เคไปขอเดาว่านี่น่าจะซ้ำอีกตัว ถ้าซ้ำอีกตัวพี่ใหม่ก็นั่นแหละ
เดี๋ยวดูก่อนว่าได้สีอะไร
อุ้ย
อุ้ยซอยมิ้ว
เฮ้ย
มีซ้ำเหมือนกัน
สีเนี้ยฮิต สีเนี้ย
อ่ะ
นี่ไง
ฮิต